อีกเกียร์ข้างมาเราหาเอ้ย
สวัสดีครับ ตี๋เล็กสายมันครับ มาแล้วครับมาแล้ว ได้เวลาออกทำการแสดงแล้วครับ นี่คือ รถวินทีมงานช่างอุ้ยวินซิ่งสลิงทองคำนะครับ บินตรงจากรัตนบุรีสุรินทร์ครับ เบอร์โทรติดต่อก็เบอร์เดิมแล้วครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด วันนี้ งานนี้ค่อนข้างโหดเลยครับ ล่อกันโหดๆตั้งแต่ต้นปีเลย ปลายปีว่าโหดแล้ว นะครับ ปลายปีหกห้าว่าโหดแล้ว ต้นปีหกหกนี้โหดกว่า แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ลงจากรถ นะครับ ยังอยู่บนเทรลเลอร์อยู่ นี่ครับ ท่านแม่ทัพกับท่านรองแม่ทัพกำลังกินข้าวอยู่
มาครับพี่เขา
<laughs> มานานหรือยังช่างอุ้ย
ครับ
มานานแล้วบ่
มาแต่ตีห้าเลยครับผม
มาตั้งแต่ตีห้าเลย
ครับ
โอ้โห
มากินของพี่น้องมามามา
ได้ยังกิน
มือโปยาครับไม่หนีครับ
ปาด
ต้มปลากดครับ
ต้มปลากด
จับมากับมือเลยครับพี่น้อง
ปิ้งปลาขาว
ครับจับมันในรถไปโค้เป็น
โอ้
เนี่ย
ตกลงมากู้ไมโครเหรอมาจับปลาในหนารถไมโครนี่
มาทำความสะอาดรอบๆรถในโค้
เดี๋ยว
ปลาจับมาต้มผู้ใดอยู่ไกลมาจับไปพี่น้องเนี่ยกับเขาแรงครับ
<laughs> เอ อ <laughs>
พ่ออยากพอตัวทอขาพี่น้อง รวมสมบูรณ์ครับ
วันนี้มากี่ขุนพลเนี่ย
วันนี้น่าจะมาเกือบสิบเลยครับ
เกือบสิบขุนพลเลย
เพราะว่า ระหว่างรอการปฏิบัติหน้าที่ ทำการประมงไปก่อน
อ๋อ
การประมง
เป็นหน่วยเป็นวันนี้จาก จากหน่วยกู้ภัยตอนนี้สวมเสื้อกรมประมงอยู่ใช่ไหม
ครับ วางแห
<laughs> อ้าว
มาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ หนองน้ำที่นี่นะครับผม ชาวบ้านเขาเรียกว่ากุดหัวผี ปากทางบ้านตึกซุม อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ โกเบ เอส เค สองร้อยหัวหอ ก็น่าจะลงไป ปฏิบัติการปิดกั้นคันบล็อกน้ำแล้วครับ แล้วก็ทำการสูบน้ำอยู่นู่นครับ เสี่ยเอ็มคุมเครื่องอยู่ เสี่ยเอ็มคนขับรถแมคโครดูซาน นะครับคันที่จมแล้วครับ สูบน้ำออกเกือบแห้งแล้วครับ มองเห็นตัวรถ บรรยากาศนะครับชาวบ้านก็หาปูหาปลากัน ไม่รู้ว่ารถนี่จะสตาร์ทติดหรือเปล่า ในขั้นตอนแรกสูบน้ำแห้งก็จะทำการ ไล่น้ำแล้วครับไล่ระบบน้ำออกจากเครื่องยนต์ก่อนโอ้ได้ปลาตัวใหญ่ด้วย อยู่ข้างบนนะสองขุนพลนะครับ ช่างอุ้ย แล้วก็ช่างบอย ส่วนอยู่ด้านล่างครับที่เห็นอยู่นี่ก็จะมีช่างต๋อง ช่างต้าช่างก๊อฟ นะครับขุนพลรถวิน ปลาเยอะครับที่นี่ ถึงว่าช่างอุ้ยบอกว่า ทีมงานสวมเสื้อ กรมประมงอยู่ เป็นหน่วยหาปลาครับ หว่านแหอยู่กับรถแบคโฮนี่แหละ ปลาเยอะครับ คันบล็อกน้ำก็น่าจะอยู่แล้ว รถวินก็ยังไม่ได้ลงเทรลเลอร์รอน้ำแห้งครับรอน้ำแห้ง เดี๋ยวก็จะเปิดปฏิบัติการ เข้ากู้ภัยแล้วครับ ในส่วนของทีมงานช่างอุ้ย ลุยแหลกครับ ช่างต้าลุยแหลก จากมากู้รถตอนนี้ก็มาเป็นเซียนแหกันหมดแล้วครับ เอาวิ่งวิ่ง ช่างต้า ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ ทีมงานได้ขึ้นไปเยอะแล้ว เอาได้ไหมได้ไหม โอ้โหตัวยังใหญ่เลยครับ วู้ ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ สุดยอดเลยช่างต้า นิ้วขึ้นมา โชว์หน่อยช่างต้า โชว์หน่อย โอ้หนักประมาณเท่าไหร่ตัวนี้ สองโล อันนี้เอามาปล่อยในน้ำก่อนเนี่ย <laughs> ก็เป็นช่วงหาเสบียงครับ หาเสบียงก่อน หาปลาก่อน แต่ว่าช่างอุ้ยกับช่างบอยนี่ สดน้ำต้มปลาตัวใหญ่ๆนะครับอยู่ข้างบนเดี๋ยวก็ลงมาแล้วครับ น้ำก็ใกล้จะแห้งแล้ว แต่ว่าถ้าจะให้แห้งสนิทนี่คงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าน้ำซึมออกตลอดเวลา ปฏิบัติการนะครับจะดำเนินการไปอย่างไร แผนการของทีมงานช่างอุ้ย จะยากง่าย จะสำเร็จช้าเร็วขนาดไหน ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับ ช่วงเวลานี้ครับขอพักกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอไปหาปลากับทีมงานก่อนสวัสดีครับ